จากวันนั้น
มึงนอกใจกูแท้ๆแต่มึงก็ยังประจานกูต่อหน้าคนอื่นเนี่ยนะ
สิ่งที่เธอทำกับฉัน
แล้วที่มึงเที่ยวไปประจานคนอื่นอ่ะ
มันเหมือนว่าฉันกำลัง
มึงแม่งไม่คิดบ้างเหรอ ว่าจะทำชีวิตคนอื่นเขาเดือดร้อนอ่ะฮะ
ดูหนัง เรื่อง
แค่มึงมั่นใจว่าตัวเองทำถูกแล้วมึงมีสิทธิ์ไปทำกับคนอื่นอย่างนี้เหรอวะ
คำที่เธอได้บอกฉัน
มึงเป็นใครมึงเป็นศาลมึง
ฉาก เดิมๆที่
พระเจ้าเหรอ
ซ้ำๆยิ่งย้ำให้ฉันต้องเจ็บอีกเหมือนเดิ
และที่มึงสาระแนไปทั่วนะเว้ย มึงไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้
ม
เพราะว่ามึงกับกูยังไม่ได้แต่งงานกันด้วยซ้ำ
ไม่รู
มึงพูดอย่างนี้มึงห้มายความว่ามึงเห็นอีเหมยแล้วเดียวกูใช่ปะ
ว่าใจ
เออดีกว่าเยอะ
ฉัน เหลือที่ว่างให้เธอได้อีกกี่แผล
กูทนมึงมานานละ กูไม่ไหวกับมึงแล้วนะเว้ย มึงแม่งไม่มีอะไรดีไปกว่าพี่เหมยเลย
ร่องรอย
มึงพูดอย่างนี้มึงก็เลิกกับกูไปเลย
เออกูเลิกแน่กูเลิกอยู่แล้ว
มันทำให้ฉันวันนี้ต้องตัดสินใจ
ออกไปดิ มึงก็ออกไปดิ
เจ็บ จนพอการที่ใจมันจะทนไว้พอแล้วที่เราต้องทนกับความเสียใจ พอแล้วที่มีน้ำตา